คำนวณผลบอลกับทีเด็ดโป้งเดียวประจำวันเสาร์ที่ 10 สิงหาคมปี 67 3 คู่วันนี้เป็นทีมใหญ่ที่เราคุ้นหูกันดี คู่แรกเป็นศึกคอมมิวนิตี้ชิลด์ของอังกฤษแมนยูแชมป์ FA คัพเจอกับแมนซิแชมป์พรีเมียร์ลีกเตะกันที่เวมบลีย์คิกออฟ 3 ทุ่มไมกันเปิดมาให้แมนซีเหนือกว่า 1.25 เมตร ซีซั่นที่ผ่านมาแมนยูจบอันดับที่ 8 ในพรีเมียร์ลีกแข่ง 38 ชนะ 18 เสมอ 6 แพ้ไป 14 ทำได้ 60 แต้ม ส่วนแมนซีจบอันดับที่ 1 ด้วยการเป็นแชมป์แข่ง 38 ชนะ 28 เสมอ 7 แพ้ไป 3 ทำได้ 91 แต้ม แต่ว่า Head to Head เกมล่าสุดเป็นศึก FA คัพแล้วก็เป็นแมนยูที่พลิกล็อกเอาชนะแมนซีไปได้ในเวลา 2-1 แต่ในเกมลีกแมนซีเป็นฝ่ายชนะแมนยูได้ 3-1 ในเกมล่าสุดที่เจอกัน ส่วนฟอร์มของแมนยู 5 เกมหลังสุดปรีซีซั่นชนะ 2 แพ้ 3 เกมล่าสุดแพ้ลิเวอร์พูลในแมตช์อุ่นเครื่อง 3-0 ส่วนแมนซิตี้ 5 เกมหลังสุดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ไปถึง 3 อุ่นเครื่อง 4 เกม ชนะแค่เกมเดียวนั่นคือเกมล่าสุดที่ชนะเชลซี 4-2 ตัวหลักแมนยูวันนี้คอบบี้เมนู คาเซเมโร บูโน่ แฟร์นันด์ มาคัสแรดฟอร์ด และอาจจะใช้งานโจโชเซิร์กเซ่ลงประเดิมสนาม ส่วนแมนซิมีตัวหลักอย่างเควินเดอบรอยออสการ์บ๊อบแบร์นาโดซิลวา แจ็คกิลิส และเออร์ลิงบราวฮาแลนด์โป้งเดียวมองว่าภาพรวมก็ยังเป็นแมนซิที่ดูดีกว่าเล็กน้อย แต่ถ้าดูจากสถิติจริงๆแมนซิเล่นในรายการนี้มา 8 เกม พวกเขาชนะได้แค่ 2 ครั้งเท่านั้นเอง และเชื่อว่าวันนี้แมนยูน่าจะตั้งใจเล่น น่าจะทำได้ดี และมีสิทธิ์ที่จะยันเสมอแมนซิในเวลาได้ 1-1 หรือถ้าแมนซิจะชนะก็น่าจะยิงกันไม่ขาด โป้งเดียวคำนวณว่าไม่เสมอ 1-1 ก็เป็นแมนซิเฉือนได้แค่ 2-1 นะทุกคน คู่ที่ 2 เป็นศึกโกปาอิตาเลียจากอิตาลี นาโปลีเปิดบ้านเจอกับโมเดนาคิกออฟตี 2:15 ซีซั่นที่ผ่านมานาโปลีจบอันดับ 10 ในเซเรียอาอิตาลีแข่งไป 38 ชนะ 13 เสมอ 14 แพ้ไป 11 ส่วนโมเดนาจบอันดับ 10 ในดิวิชั่น 2 หรือว่าเซเรบีแข่ง 38 ชนะ 10 เสมอ 17 แพ้ไป 11 Head to Head เกมล่าสุดที่คู่นี้เจอกันย้อนไปปี 2007 สมัยที่นาโปลีหล่นไปเล่นอย่างเซเรบีพวกเขาเสมอกัน 1-1 ในบ้านนาโปลีส่วน 5 เกมหลังสุดของนาโปลีชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านอุ่นเครื่องกับจิโรนาแพ้ไป 2-0 ส่วนทีมเยือนโมเดนา 5 เกมหลังชนะ 3 เสมอ 2 ไม่แพ้ใคร เกมล่าสุดอุ่นเครื่องเปิดบ้านเสมอกายารี 2-2 ตัวหลักของนาโปลีวันนี้ สปินนาซอล่า มาเตโอโปลิตาโน คีซาคาวาสคิเลีย และจาโกโม ลาสปาโดลีและนำทีมโดยอันโตนิโอคอนเต้เฮดโค้ชคนใหม่ ส่วนโมเดนามีตัวความหวังอย่างกอเกรี่ เดเฟล และฟาบิโอปอนซี่โป่งเดียวมองว่านาโปลียังไงก็ดูเหนือกว่า ยิ่งได้โค้ชคนใหม่อย่างคอนเต้รับรองว่าทีมดีขึ้นอย่างแน่นอน อีกทั้งคุณภาพของตัวผู้เล่นนาโปลียังคงดูดีกว่าโป้งเดียวคำนวณว่านาโปลีจะเปิดบ้านชนะได้ 2-0 นะทุกคนคู่สุดท้ายเป็นเกมลีกเกมแรกของลีกโปรตุเกส FC ปอร์โตเปิดบ้านเจอกับกิลวิเซนเต้คิกออฟ 2:30 เจ้าบ้านปอร์โตจบอันดับที่ 3 ในซีซั่นที่ผ่านมาแข่ง 34 ชนะ 22 เสมอ 6 แพ้ 6 ทำได้ 72 แต้ม ส่วนกิลวิเซนเต้จบอันดับ 12 แข่ง 34 ชนะ 9 เสมอ 9 แพ้ 16 เก็บได้ 36 แต้ม Head to Head เกมล่าสุดที่เจอกันกิลวิเซนเต้เปิดบ้านเสมอกับปอร์โต้ไป 1-1 ส่วนเกมล่าสุดที่ปอร์โต้เล่นในบ้านเจอกิลวิเซนเต้เจ้าบ้านชนะ 2-1 ผลงาน 5 นัดหลังสุดของปอร์โต้โหดจัดไม่แพ้ใคร ชนะ 4 เสมอ 1 เกมล่าสุดก็เสมอกับสปอร์ติ้งลิสบอนในบอลถ้วย 3-3 ก่อนที่จะต่อเวลาแล้วเอาชนะลิสบอนไปได้ 4-3 ส่วนกิลวิเซนเต้ 5 เกมหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 เกมล่าสุดอุ่นเครื่องในบ้านเปิดบ้านเจอกับเตปอร์ติโบลาคอลุญญาเสมอกันไป 0-0 ตัวหลักของปอร์โต้วันนี้ขุมกำลังในห้องเครื่องมีนิโก้กานโซเลสคอนไซซาลบอเกสอีวานไจเม่และหน้าเป้าเป็นแดนนี่นามาโชส่วนกิลวิเซนเต้มี 3 แนวรุกอย่างเฟลิกโคเรยาฮอเก้อากิเรและซานติโอโกกาเซียโป่งเดียวมองว่าถ้าดูจากสถิติ Head to Head ก็เป็นปอร์โต้ที่เหนือกว่ากิลวิเซนเต้มาโดยตลอดแต่ในพักหลังๆปอร์โต้มักจะชนะได้ไม่ขาดอย่างมากก็ระยะห่าง 2 ลูกแต่ถ้ามาดูฟอร์มของปอร์โต้ในช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมาเล่นในบ้าน 6 เกมหลังสุดดูได้เลยว่าการันตี 4 ลูกทุกเกมและยังเชื่อว่าเกมนี้จะสานฟอร์มได้อย่างต่อเนื่องโป้งเดียวคำนวณว่าปอร์โต้จะชนะกิลวิเซนเต้ 3-0 นะทุกคนแล้วสามารถสอบถามข้อมูลคู่อื่นเพิ่มเติมได้อีกทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์หน้าช่อง TikTok ส่วน YouTube ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์นะทุกคน